เอาขอเดี๋ยวสิส่งเขาอสมให้นี่
โอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
ขอเพียงเจ้าเขียนโลด
บ่เขียนแล้วสิเอาฟ้องเอาเด้ยุ่งหลายแม่นบ่
บอกให้ ยุ่งหลายมาพ่นเนี่ยบ้านอื่นเขาพ่นอยู่8 เทื่อแล้ว
เออมีแต่บ้านเฮา
อันนี้ห้องบ่พ่น เฮ็ดเพียงกันอยู่
รองประธานบ่ขอ
ให้เขาไปไข่เลือดออกก่อนบ่จึงไม่สิมาพ่น ก็พอมา นี่แหละยามพ้นเนี่ยจนชีวิตแล้ว
รับทราบอสมรับทราบเดี๋ยวสิส่งเรื่องให้
ส่งเขาไปโลด แม่นว่าต้องขอ
ยุ่งหลาย
โอ้ยเบิ่งแน่ผู้แจกก็คือ อยู่ในวัดน่ะพ่น8 เทื่อเราพ่นเองเล่าน่ะเนาะ เราพ่นมานี่แล้วว่า
ยินบ่อสม ประธานอสมเฮาอยู่ไสล่ะ ขออันให้เพิ่นมาพ่นยุงกันแนวสั่นหลายๆแท้ ขอแล้วบ่ เออขอแล้วโอเค ขอแล้วท่านรอง เขาขอแล้ว แต่เขายังบ่มา
ถามว่าพ่นเฮือนผู้จักกันน่ะพ่นจนเฮือนสิไฟใหม่แต่เฮือนคนบ่จักกันน่ะแล่นไกลบ่แม่นลมพัด
โอ้ยแล่นน้ำปีนั่นก็
โอ้ย
ว่าน้ำมันเบิดว่าซั่นเอิ้นก็บ่คืน
ของมาตรฐานหลาย
พอฟ้าวแท้
ตั้งใจมาพ่น
พนักงานมาพ่นฟ้าวแต่บ่ได้เมื่อว่าซั่น
ถ้าพนักงานมาพ่นเผาเมื่อสายลงเพลอย่ามาแต่บ้านละโพนั่น นอกจากเทศบาลพ่น
ว่าไปหอดใจได้บ่ ลาออกเลยก็ว่า อยู่เต็มพิกัดคืออย่างว่า
ไว้มาพ่นแลนพ่นเนาะ
หมอเลยให้มาออกเบิดบ้า
มาเฮือนไว้เฮือนผู้จักกันละสายพ่นจนไฟสิไหม้เฮือน
จะเว้าเฮือนกูแต่ป้าให้มันทำงานนี่
บอกนะผู้เฮาเอามาเองแต่เขายังบ่พ่นให้เพราะฟ้าวเมื่อจนแล่นน้ำยังวะ
มีคนเจ้า
แล่นน้ำก็บ่ทันยังวะ
พ่อมาพ่นน่ะบอกเทศบาลโลด
เออ
เพราะว่าขี้ข้าสิมาถ่ายแต่ลงเพจแต่เมื่ออย่ามาพ่น
ลุกมัน
ก็ห่วย สุกเอาเผากิน
เออ
เผาๆมาแบบรัว
มาไม่เฮ็ดงานน่ะเมื่อเช้า
ๆยินบ่พนักงาน
สิมาแต่หนา
ถ้าออกมาพ่นข้าวเดียวเพิ่นว่าอย่าออกมาว่าซั่น
ต่อมาหรอกป้าเมื่อกี้แต่บาดโพมตายเบิดนี่
อย่าเขาได้เมียใหม่เนาะเขาฝากเมื่อหาเมียเขา เออ
เฮ็ดงานเอาแต่หน้าเผามานอนกาลำไก่อยู่พุ่นเนาะ
โอ้ย เว้าอีกก็ถืออีก
โอ้ยไปสิบ่จักนี่บอกเทศบาล
ถ้าลือก็ก้มที่นี่ได้ออกเบิดแล้ว
พ่อมาเพียงพ่อเมื่อการทำไก่บาดนี่นั่น ไปสิบ่จัก
77พี่บ่
7ครับ บ้านเป็น
สิฮู้จักว่ายุงตัวนั้นมันมีพิษ
มันไปนี่
เออ
กันเต็มที่แล้วมันเกิดกันได้มั้ย
มากับบ้านแล้วมีหมาพาข่อยจะพาไปความข่อยจะรับมันตาย
มันบ่ย่านหมาหรอกมันพาวมือยังวะ
หมากูน่ะแขวยาวคาว่านี่
ไปเว้าหมามึงน่ะขยะอยู่แซ่ก็ไปข่าวมาเบิด
เอามาสอนที่สบายมันแสนดีเลย
แต่แล้วท่าน
แน่ที่หางบ
ฮะ